พ่อหนูไปโรงเรียนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมรีบจังล่ะลูก รอพ่อก่อนสิเราจะได้ไปพร้อมกัน ยังไงโรงเรียนของลูกก็คือที่ทำงานของพ่อ
ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากไปพร้อมพ่อ
ทำไมล่ะลูก ทางเดียวกันไปด้วยกันจะได้ประหยัดค่าเดินทาง
หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากไปพร้อมพ่อ พ่ออย่าเซาซีได้ไหม
งั้นตอนเย็นเรากลับบ้านพร้อมกันนะลูก
ไม่
ทำไมช่วงนี้ลูกของเราถึงทำตัวแปลกๆกับเรานะ ตั้งแต่เราไปทำงานที่โรงเรียนของลูกในตำแหน่งภารโรง ลูกก็หลบหน้าหลบตาไม่อยากเจอเรา บางทีเจอกันที่โรงเรียนก็ทำเป็นไม่รู้จัก นี่เราทำผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พ่อนะพ่อ ทำไมต้องมาเป็นภารโรงที่โรงเรียนเราด้วยเนี่ย พ่อจะคิดบ้างไหมเนี่ยว่าเราจะอายแค่ไหนถ้ามีเพื่อนรู้ว่าพ่อของฉันเป็นภารโรงเนี่ย เฮ้ย จะทำอะไรทำไมไม่รู้จักนึกถึงจิตใจลูกบ้าง เฮ้ย มิวกี้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เธอมองหาอะไรหรอ ก็มองหาลุงภารโรงนะสิ บางทีฉันเห็นเธอมาโรงเรียนพร้อมกับเขา หรือไม่ก็กลับบ้านพร้อมกับเขา เธอเคยเห็นด้วยหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันว่าจะถามเธออยู่ว่าเธอเป็นอะไรกับลุงภารโรงคนนั้น ไม่มีอะไรหรอก ลุงภารโรงคนนั้นน่ะเขาบ้านอยู่ใกล้ๆฉัน บางวันฉันก็ขอติดรถเขามาที่โรงเรียนด้วยก็แค่นั้นเอง อ๋อ แบบนั้นเองเหรอ ฉันว่าเราอย่ามาพูดอะไรกันตรงนี้เลย รีบไปห้องเรียนกันเถอะ มิวกี้ มิวกี้ ลุงภารโรงมาหาเธออะเขามาทำไมอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มิวกี้
ตามหนูมานี่ ฉันว่ามิวกี้กับลุงภารโรงดูแปลกๆนะ เธอคิดเหมือนฉันเลย ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ งั้นพวกเราตามไปดูกันเถอะป้าพ่อมาหาหนูที่ห้องเรียนทำไมอะ
มิวกี้ทำไมต้องพาพ่อมาคุยตรงนี้ด้วยเนี่ย มันไกลห้องเรียนลูกมากเลยนะ
ก็หนูไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่ามีพ่อเป็นภารโรง หนูอายเพื่อนรู้ไหม
พ่อไม่คิดว่าลูกจะอายขนาดนี้ที่พ่อเป็นภารโรง
รู้ไว้ก็ดีแล้ว คราวหลังจะได้ไม่ต้องทำให้หนูอับอายแบบนี้อีก
พ่อขอโทษนะลูก
ว่าแต่พ่อมาหาหนูที่ห้องทำไมเนี่ย
พ่อเห็นลูกลืมหนังสือเรียนไว้ที่บ้านน่ะ ก็เลยเอามาให้ วันนี้ลูกมีเรียนภาษาอังกฤษด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ ขอบคุณนะคะ มิวกี้มีพ่อเป็นภารโรงเหรอเนี่ย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง ดูลุงภารโรงคนนั้นสิ ทำความสะอาดโรงเรียนทั้งโรงเรียนเลย คงเหนื่อยน่าดูเนอะ นั่นน่ะสิ น่าสงสารจริงๆ เราไปซื้อน้ำกับขนมไปให้ลุงภารโรงกันไหม ฉันว่าอย่าเลย มันเป็นหน้าที่ของภารโรงที่ต้องทำอยู่แล้ว เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย มิวกี้ นั่นพ่อของเธอไม่ใช่หรอ เธอรู้ได้ยังไง เมื่อวานพวกฉันเห็นเธอกับลุงภารโรงคุยกันนะสิ พวกเราได้ยินเธอเรียกเขาว่าพ่อ แล้วเธอก็ยังอายด้วยที่มีพ่อทำอาชีพภารโรง พวกเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วหรอ ใช่นะสิ พวกเธอรังเกียจไหมที่ฉันมีพ่อเป็นภารโรงแบบนี้ จะรังเกียจทำไม พ่อของเธอทำอาชีพที่สุจริตนะ ต่อไปเธอไม่ต้องอายแล้วนะ ไม่ว่าพ่อแม่จะทำอาชีพอะไรก็ดีหมดแหละ ยังไงเขาก็หาเงินเลี้ยงดูเราจนโต เธอต้องทำดีกับพ่อให้มากๆนะ ก็จริงของพวกเธอ ทำไมฉันต้องอายด้วยที่มีพ่อเป็นภารโรง ขอบคุณพวกเธอมากนะที่เตือนสติฉัน ดูสิพ่อของฉันคงทำงานเหนื่อยน่าดู งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรมาให้พ่อกินก่อนนะ